เดี๋ยวสิผัดไข่ใส่แตงเด้อมื้อนี้เด้อเอาจ้วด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  จ้วด เอาแตงลงจ้วด อ้าวผัดไปเรื่อยๆ ขอน้ำหยอดจักหน่อยเลยเด้อมันสิไหม้ ให้หอมเกิน เอาซอสลงซอสลง รสดีลงสักหน่อยรสดีขอสักหน่อย อ่าพอ ใส่น้ำตาล ใส่ผงชูรส เอาผัดไปเรื่อยก่อนใส่ใส่แกง ผัดไปเรื่อยก่อนค่อยจะใส่ไข่ ไปเรื่อยใส่ใส่ไข่ ขอน้ำจักหน่อยนะเด้อ ที่สองบักน้ำจักหน่อยหน่อยหนึ่ง เออแกงมันอ่อนก่อน ใส่ใส่ไข่ แกงมันทันอ่อน อ่ายายใส่ไข่ได้แบบนี้เด้อ อ่าตีลงไป ตีลงไป ใส่สามลูก ผัดไข่สุกก่อนเดี๋ยวค่อยชิม มีไข่มันแตก ไม่ค่อยจะชิมเพราะฉันชิมออกไข่สุกก่อน มันสุกเนี่ยมันน่าจะแข็งอยู่เนี่ย แต่มันสุกมันจะแข็งอันนี้มันสุก อ่าให้สุกจักหน่อยกัน ไปจะชิมได้ อ้าวยายจะชิมแล้วเด้อ อืมพอแล้วพอแล้วสุดยอดสุดยอดพอแล้วมาเด้อมากินข้าวด้วยกันเด้อ พอแล้วอืมพอดีเด้อ อร่อยอร่อย อืมมากินข้าวแลงนำกัน ผัดไข่ใส่แตง อ่า แซ่บอยู่